สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในสปังกี้โลกปรสิตกันนะครับ มาลองตัวเลขเลย โอ้เสียงแบบ basic basic โอ้โอ้ โอ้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 ตัวต่อไป ตัวที่สอง โอ้ ว้าวว้าวเสียงรวม จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เสียงเปลี่ยน เสียงเปลี่ยนแฮะป้าเสียงแปลกๆ ตัวต่อไปเป็นจิง ฉาบ โอ้โห โอ้ my god เออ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 เดี๋ยวก่อน อ่ะตัวต่อไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยโอ้หน้าจอ error เมื่อกี้ โอ้ช็อตเลย โอ้พอหยุดโอ้โหซ่า ตัวต่อไป ไปยิ้มแล้ว เขาบึ้งแล้ว ตัวต่อไป เจ้าเก๋ เหมือนเดิม เออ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  ตัวต่อไป ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแก๊ก เฮ้ย ก่อนแล้วก็เมื่อกี้อะไรดู เฮ้ยตัวอะไรลองดูกันทุกคน อู้เออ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 ตัวต่อไป ตัวต่อไป อะไร เสียงเหมือนเวเลเลียเลยวาเลเลีย อันนี้ไม่ชอบเลยน่ากลัว ปิดเลยน่ากลัว ตัวเดียว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โห โอ้ว้าวเออเออเออว้าวตัวต่อไป เฮ้นกเหรอ
ทำไมถึงกล้าไปคุยเรื่องนั้นได้ล่ะเนี่ย
ตัวต่อไป ฮู้เท่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเจ้าแบ็ค มึงเดี๋ยวก่อน เจ้าแบ็คมันไงอย่ามาไม่ใช่บอกของแก ออกไปเลยนะเขาเจ็บฮะ ทำไมมันมืดมืดแปลกๆอ่ะ ตัวนี้อะไรเฮ้ย
Have a nice day.
ชื่อตัวเนี้ย มาลองเปิดทั้งหมดเลย
Have a nice day.
โอ้ มากลับมาก่อน ตัวนี้ โอ้โหโอ้โหลั่นไปหมดเลย ตัวนี้ เขี้ยวแหลม <coughs> แล้วก็สกาย เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้โอ้โห บอกเลยเฮ้ยซิกมาโอ้ตัวโอ้ย ตัวนี้ purple โอ้โห มิสเตอร์ทีโอ้ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันเยอะขึ้นอ่ะ หมายถึง ไอ้นี่อ่ะ หมายถึงที่มันแบบเนี้ยโอ้โห ไม่ถึงพุ่มหญ้ามันเยอะขึ้นแต่ไม่เป็นสีเขียวไง เอาลง โอ้ คนนี้หน้าแบบโอ้โห ไม่รู้เป็นอะไรส่วนนายอำเภออยู่แบบนี้ได้อยู่แล้ว มิตื่ วายุกวาชุกเวซาฟัก เอ้ยชักชัก จะจบไป คุณเป็นอะไรมาเนี่ย เฮ้ยเขาทำอันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มาทำให้ทุกคนหาย ทำให้ทุกคนหายปวดแบบนี้อันนี้มันเป็นทีเลย จะไปหมดน่ากลัวดูว้าว ปรสิต ได้มาที่นี่ทำไมอ่ะดู โอ้ my god ตัวแรก ตัวที่สอง ตัวที่สามก็คือชิงฉาบ ตัวแรกนึกว่าไม่มีอะไรที่ไหนมี โอ้โห โอ้ my god เอาตัวเนี้ยเอ้ยตัวนี้ โอ้โห โอลิเลีย ห้อยมาเลย ตัวเนี้ย เจ้าเก ตัวนี้ ส่วนเจ้ามิสเตอร์ที โอ้โห ส่วนตัว นี้ โอ้โห ส่วนตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ไซมอน แล้วก็ในอำเภอ โดนยิง ไม่ใช่ เฮ้ย เมื่อกี้หน้าอะไรอ่ะโห ตัวเนี้ย ส่วนตัวนี้พิงกี้
เอาตะแกรงนี่นะ นะ
ส่วนตัวนี้ โอ้โห ส่วนเจ้าเบค ก่อนนะ ลบเมื่อกี้อะไรอ่ะบักก่อนมา แล้วก็รวมอันแรกเลยป้าตอนแรกยังมีอันนี้อีกไป โอ้โหตัวนี้อ่ะ เฮ้ยตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้ น่ากลัว โอ้ อุ้ยเจ้าตัวเนี้ยโอ้โห โอ้ my god เจ้าตัวนี้ เฮ้ยกลับไปก่อน ตัวเนี้ย
เนื้อของตัวเด็ก
ตัวเนี้ย โอ้โห โอ้ my god ตัวนี้เป็นโครงกระดูกโอ้ ตัวนี้ โอ้โห ยังไม่ได้เขียนปะเนี่ย ตัวเนี้ย ตอนแรกด้วย งั้นไปเริ่ม แล้วก็จบไปเพียงแค่นี้รอเล่น เออ ก็ถูก